Car2Day Update Triumph เตรียมอัปเกรดมอเตอร์ไซค์ที่ทรงพลังที่สุดในชื่อ Rocket ทรี Storm จี ที และ Rocket ทรี Storm R โดยคาดว่าจะเปิดในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ Triumph ได้สร้างกระแสการเปิดตัวโมเดลใหม่ ครั้งแรกกับแพลตฟอร์ม สาม สูบขนาด หกร้อยหกสิบ ซีซี อย่าง Daytona และน้องเล็กสุดของค่าย Speed สี่ร้อย และ Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ ซึ่งทั้งคู่ใช้เครื่องยนต์ขนาด สามร้อยเก้าสิบแปด ซีซี อย่างไรก็ตามสำหรับรุ่นถัดไปของ Triumph จะยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าด้วย Rocket ทรี Storm ใหม่โดยรถรุ่นใหม่ทั้งสองรุ่นของ Triumph อย่าง Rocket ทรี Storm จี ที และ Rocket ทรี Storm R ได้รับการยืนยันข้อมูลแล้วว่าทั้งสองรุ่นจะใช้ขุมพลังเครื่องยนต์ สาม สูบขนาด สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ซีซี เช่นเดียวกันกับรุ่น Rocket ทรี ที่ผลิตในปัจจุบัน แต่น่าจะมีแรงม้าแรงบิดที่สูงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหก แรงม้า และแรงบิด สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร ดังนั้นเราจึงคาดว่า Rocket ทรี Storm จะทำเช่นเดียวกันกับ Rocket ทรี ที เอฟ ซี รุ่น Limited ที่เปิดตัวในปี สองพันสิบเก้า เนื่องจากเครื่องยนต์เวอร์ชัน ที เอฟ ซี ใช้วาล์วไทเทเนียมน้ำหนักเบาทำให้สามารถหมุนรอบได้สูงกว่าเวอร์ชันที่ใช้ในรุ่นการผลิตทั่วไป เบื้องต้นยังไม่มีข้อมูลบ่งชี้ว่ารุ่น Storm จะมีรูปลักษณ์ภายนอกที่แตกต่างจากรุ่นทั่วไปอย่างไร แม้ว่าไม่มีกำหนดเวลาที่ชัดเจนว่า Triumph จะยืนยันว่าเป็นรุ่น Rocket ทรี Storm R หรือ Rocket ทรี Storm จี ที อย่างไรก็ตามในตอนนี้มีการยื่นเอกสารเพิ่มเติมที่ออสเตรเลีย ดังนั้นคาดการณ์ได้ว่าเราอาจจะได้เห็นโมเดล Rocket ทรี รุ่นใหม่ในช่วงปลายปีนี้ ติดตามได้ที่ Car2Day